ร้าน พี พี Auto Max จำหน่ายล้อแม็กยางรถยนต์แบรนด์ชั้นนำสินค้ามีให้เลือกมากมายหลายยี่ห้อ จัดส่งทั่วประเทศ
ร้านนี่ล่ะกูเห็นวินดีเซลหมู่ว่าน
ป๊าดเรามาอย่างเหรอพ่อใหญ่
กูบ่ทันหูจักดอกลูกพี่ปูเปิดเบิงอุลตร้าแมนก่อน
โอ้ย
เห็นในหนังตัวนั้น
จำหน่ายโช้คสปริงอะไหล่อุปกรณ์ประดับยนต์ค้ำหลบป้ายกรอบป้ายทะเบียนไทเท บริการซ่อมช่วงล่างผ้าเบรกคลัตช์น้ำมันเครื่องจัดส่งยกสูงโหลดเตี้ย มีบริการทั้งในและนอกสถานที่ เรามีทีมช่างที่ชำนาญและมีประสบการณ์ไว้คอยบริการลูกค้า
โอ้ชำนาญอีหลีบ่รับตาดมเบิ้งนี่กลิ่นอีหยังเอา
ที่นี่ต้องเป็นน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ซิกครับ
โอ้แล้วอันนี้เด้เอา
อันนี้มีกลิ่นเท่ๆต้องเป็นที่ค้ำลบไปของพี่ๆออโตแม็กครับ
โอ้
คือคักแท้วะ
เอาแล้วอันนี้เด้บานนี่
ห้วยกินอีหยังคือเป็นเหม็นๆครับ ขอโทษครับ ผมตด
โอ้ย
ร้านตั้งอยู่ในซอยวัดศรีวารีน้อย ถนนบางนาตราดกมสิบแปดใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ ใกล้มหาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า หก หก สี่ หรือ ไลน์ แอด แอท พี พี เจ็ด แปด คุยสอบถามรายละเอียด
หากแจ้งว่ามาจากเพจคนนอนนารับส่วนลดพิเศษเพิ่มทันทีเลย
บริหารงานโดยเจ๊ปู สวยสปอร์ตใจดีบ้านนอกพะนะ ลดแลกแจกแถมของฟรีมีในโลกคุณภาพเกินราคา บริการเป็นกันเองต้อง พี พี Auto Max เจ๊ปูจัดให้คำเตือน ร้าน พี พี Auto Max ยังไม่มีสาขา มีเพียงที่ตั้งแห่งเดียวในซอยวัดศรีวารีน้อยเท่านั้น ขอนแก่นบ้านสวย
มือก้อนนี่พ่อจ้างบอกวินมาปูกระเบื้องให้ย่างบ่ได้เลยวะ
มันเป็นหยังล่ะพ่อใหญ่
มันเอากระเบื้องหลังคามาปูพื้น
มือก้อนนี่ผมก็จ้างบักพงไม่เฮ็ดห้างลิ้นอยู่บ้านคือกันครับบ่ได้เรื่องคือกัน
เป็นจังใดล่ะฮัม
บ้านเปียกกันแล้วพ่อใหญ่
เป็นหยังคือเปียก
มันอวยห้างลิ้นเขาในบ้าน
เอาบักผัดบ้านมึงคือแข็งแรงงามกว่าตุกูวะ
เคยใส่ทีมงานของขอนแก่นบ้านสวยเนาะ
โอ้คือดีแท้
ห้างหุ้นส่วนจำกัดขอนแก่นบ้านสวย รับสร้างบ้านสานต่อความฝันเติมเต็มความสุขในสไตล์ความสุขที่คุณกำหนดได้
ค่าแบบก่อสร้าง
ฟรี
ดำเนินการขออนุญาตก่อสร้าง
ฟรี
ขอน้ำประปาขอไฟฟ้า
ฟรี ฟรี
ดำเนินการขอสินเชื่อ
ฟรี
โอ้ยกูปวดแขวแท้วะ
ฟรี
มึงจะไปฟรีแม่มันจะกูปวดแขว
และที่สำคัญไม่มีการเบิกเงินล่วงหน้าไม่ต้องสำรองทุนก่อน บริษัทจัดให้ทุกอย่างนอกจากจะรับสร้างบ้าน เรายังให้บริการแมคโครรับจ้าง ตอบสนองทุกงานขุดกระทัดรัดรวดเร็วทันใจ ห้างหุ้นส่วนจำกัดขอนแก่นบ้านสวย
ก๋วยเตี๋ยวเลี้ยอีหล่า
สุดยอดแห่งก๋วยเตี๋ยวใส่สมุนไพรยี่สิบสองชนิด
โอ้บ่แม่นใส่ซ่าน้ำตีบ่บ่พอซิมแล้วบ่มีซ่าดอก <laughs>
ร้านก๋วยเตี๋ยวเลี้ยอีหล่าก๋วยเตี๋ยวเรือสมุนไพรยี่สิบสองชนิดบ่ใส่ผงชูรสมีทั้งก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูบ่ต้องปรุงกระแซ่บพร้อมด้วยบริการเครื่องดื่มชาอีหลา
แต่ก๋วยเตี๋ยวพอยืนยันเด้อบ่มีซ่าอีหลี
มีบริการจัดส่งถึงบ้านสำหรับคนขี้ข้านย่างสั่งสินค้าได้ทาง GrabFood ฟู้ดแพนด้าไลแมนร้านตั้งอยู่เยื้องปั๊มปตทบ้านหนองลี่หู
บ้านน้องลีหูก็ที่บ้านน้องมึง
โอ้ย ร้านสวยอาหารสด สะอาดไร้ผงชูรสเครื่องดื่มก็แซ่บแซ่บร้านเด็ดเมืองอุดรคนอุดรแท้ๆต้องได้กิน
สวัสดีครับ ผมคนนอนนาเด้อได้ยินข่าวว่าก๋วยเตี๋ยวร้านนี้แซ่บแซ่บบ่แม่นพอหลอยใส่ซ่าบ่ครับ เดี๋ยวผมซิมึง
ร้านเกียงทองกระจกอลูมิเนียม เราใช้วัสดุคุณภาพติดตั้งรวดเร็ว ซื่อสัตย์ซื่อตรง ราคาคุณธรรม เรามีประสบการณ์มากกว่า สามสิบ ปี รับติดตั้งหน้าต่างบานเลื่อนบานสวิง ประตูนิรภัย ประตูอัตโนมัติ กั้นราวบันไดกั้นห้องอาบน้ำกั้นผนังห้องด้วยกระจก เพียงแค่คุณบอก เราพร้อมจะจัดให้ นึกถึงการติดตั้งกระจกต้องร้านเกรียงทองกระจกอลูมิเนียมอุดรธานี สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง หก เจ็ด ที่เดียวจบบริการติดตั้งถึงบ้านคุณ
เป็นหยังเพิ่นคือติดตั้งฮอดบ้านวะ
มึงก็สิแบกบ้านไปติดอยู่ร้านเขาบอกนี้ก็ได้
เอ็ดดี้ครับ มิติใหม่ของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ขวัญใจหลวงพ่อและน้องเณร สุดยอดอาหารเพลนเก็บไว้ฉันดึก เพียงแค่เติมน้ำทานได้ทันที เข้าป่าลงห้วยเดินเขา
ไปทำไม
โอ้ยปอบเขาจะโฆษณา
เอาบอก <laughs> การก่อไฟจะไม่เกิดขึ้น ร้อนได้ด้วยตัวเอง เพียงแค่เติมน้ำคุณจะสัมผัสถึงรสชาติแสนอร่อย น้ำซุปเข้มข้น เส้นเหนียวนุ่มอร่อย ความรักที่ว่าแน่อาจจะแพ้มาม่าถ้วยร้อน
มามา มามาแม่
โอ้ยใจเย็น
สี่รสชาติสุดฮิตมาล่า เย็นตาโฟ ต้มยำ ชาดำน้ำบู
ชาบูน้ำดำมึงเล่นน้ำมูกหาบาทเนี่ยกูใส่เฉพาะ
อย่า เพิ่มผักและเนื้อสัตว์ตามต้องการ สนใจติดต่อซื้อได้ที่เพจ ถ้วยร้อนหม้อไฟเลดี้ครับ หรือเพจคนนอนนา และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ นึกถึงหม้อไฟถ้วยร้อนต้องเรดดี้คลิปโอ้ยเรดดี้คลิปโอ้ย
โอ้ย มึงยังจะมาเล่นบุกหาบาทสิบบาทในของค่าของขายเขาเนี่ย
โอ้ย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 ใจเย็นพ่อใหญ่ใจเย็นโอ้ย
เล่นกับบ่รู้เรื่อง บอกว่าสามถ้วยร้อยก็แล้วตัว มุกปัญญาอ่อนนี่
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันน่ะสิฉันน่ะสิเอาลูกอีนี่มึงมาตัวให้กูเว่าน้ำเฮ็ดหยังมานี่เศร้าเศร้าเศร้าเย็น
เอาเอาพ่อใหญ่เศร้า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 เย็นห่วยห่วย
ถ้วยร้อนหม้อไฟต้องเรดี้ครับ วี ไอ พี Mission จำกัด สุดยอดแห่งบริษัทรักษาความปลอดภัย ทรัพย์สินและความปลอดภัยของท่านคือภารกิจของเรา พนักงานผ่านการอบรมหลักสูตรอย่างเคร่งครัด นอนเว้นเต็มอิ่มเพื่อจะรักษาความปลอดภัยในตอนกลางคืน ดูแลท่านเหนือระดับ วี ไอ พี แข็งแกร่ง ซื่อตรง นอบน้อม ยืนหนึ่งเรื่องการบริการ
เฮ้ยมื้อก่อนนี่กูเข้าเวรไหมจังได
จังใดพ่อใหญ่
มีวัยรุ่นสองคนถือปืนยางมาทางหมู่บ้านเฮ้ย
เฮ้ยเจ้าเฮ็ดจังไดล่ะพ่อใหญ่บัดนี้
กูก็ไปเฮ็ดจังไดแล้วกูมีแค่กระบองเนาะกูก็ย่างไปดักหน้าเลยแหละ
ปานคือใจเถอะวะ
ทหารพรานเก่าเนาะ
บู๊ย
แล้วมันก็พากันเล็งปืนใส่กู
มันยิงเจ้าว่าล่ะพ่อใหญ่
ยิงแล้วเนาะบักนี่ถามได้เป็นจังไดล่ะบัดนี้กูเปียกโอ้ยภาษาปืนฉีดน้ำ
เป็นจังไดบัดนี้ โอ้
บริษัท วี ไอ พี มิชชั่นจำกัด ให้บริการด้านพนักงานรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บริการแม่บ้านทำความสะอาดรายวัน รายเดือน Big Cleaning ทำความสะอาดหลังก่อสร้าง สำนักงาน บ้าน โรงงาน สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง สอง หนึ่ง สอง แปด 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 อีกเบอร์ ศูนย์ แปด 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 หก เจ็ด หก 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 หก
ยังบ่จบเด้สู
ฮะ
หลังจากนั้นวัยรุ่นมันถือค้อนได้มาหากู
ห่วย เจ้าเฮ็ดจังไหนล่ะพ่อใหญ่
กูออกกระดาษลัดเลย